เสื้อ เสื้อบังเอิญมันได้พอดีผมใช้กล้องหน้าไลฟ์สดนะครับมันก็จะเป็นแบบมันสิเห็นเป็น ตัวหนังสือกับกับด่านนะครับผม เสื้อบังเอิญมันได้มาแล้วสีสันสดใสมากเพราะว่ามันเป็นสีสะท้อนแสง เวลา ใส่ไปชมคอนเสิร์ตแอนอรดีรับรองว่าเด่นเห็นเด็ดตะโกนออกมาเลยว่าบังเอิญมันได้ ครับ <laughs> ตะโกนแห้งชัดเจนแห้งเสื้อรุ่นนี้แบบทำแถมฟรีนะครับทำแจกฟรีไม่ได้ทำขาย เฮ็ดแจกฟรีไม่ได้เฮ็ดขายครับผม สวัสดีครับเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดท่านครอบครัวน่ารักที่สุดขอบคุณครับผม อยากไปล่ำเด ครับมันนี่อยู่ว่าปีปทุมครับมาได้ครับผมผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลกับมาครับคันมาได้มา มาหนาเวที ใครที่สั่งบอสแคร์ไปแล้ววันส่งส่งตั้งแต่ก่อนเที่ยงแล้วนะครับเมื่อเช้าเพราะว่าเสื้อเสื้อเพิ่งมาเมื่อวาน อ่าเสื้อเพิ่งมาเมื่อวานแล้วก็แพ็กกันแล้วก็ส่งเมื่อเช้านี้นะครับก็น่าจะบางคนก็น่าจะถึงพรุ่งนี้แล้วก็เมื่อคืนนี้ได้อาจจะได้ใช้ท่านสงกรานต์ได้จริงๆเอ่อไม่แน่ใจว่าขนส่งมันหยุดหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าไม่ส่งเอ้ยเขาบอกว่าส่งนะครับไม่ได้หยุด เพิ่นบอกว่าบ่ได้หยุดจะส่งปกติ ครับผมช่วงเทศกาลขนส่งก็ไม่หยุดนะครับก็ยังส่งปกติอยู่แต่ว่าแต่ว่าเฮาสิอยู่ไสก็บอกบ่ถึงแม่นบ่ล่ะเพราะว่าส่วนมากแล้วสงกรานต์คนก็ ออกนอกบ้าน ไปเที่ยวไปทำบุญอย่างประมาณนี้ครับ สวัสดีครับเสื้อสวยจังครับแม่รอรับได้เลย รอรับได้เลยครับ รอรับได้เลยเสื้อหมดหรือยังคะเหลือเอ่อเบอร์ เอ็กซ์ แอล หมดแล้วนะฮะสำหรับไซส์ใหญ่ เบอร์ เอ็กซ์ แอล หมดแล้วแต่เบอร์ L เหลือหนึ่งร้อยตัว เบอร์ M เหลือหนึ่งร้อยตัว อุ้ย ไม่ใช่ แม่นบอกว่าเดี๋ยวผมเบิ่งกันนะ ผมเบิ่งกันเด้อครับ ยังสามารถเข้าร่วมโปรโมชั่นได้นะครับเขาเข้าร่วมโปรโมชั่นได้ครับผม เข้าร่วมโปรโมชั่นได้นะครับช็อปครบ หนึ่งพัน บาทแถมฟรีเสื้อ บังเอิญมันได้หนึ่งตัวฟรีเลยนะฮะมูลค่าสองร้อยบาท บริเฮ็ดขายครับเฮ็ดแจก ให้ทุกคนได้ใส่สงกรานต์หน้าฮ้อนนี่ เด่นเลย เห็นไหมขนาดผมบ่ได้เป็นคนขาวที่ใส่เสื้ออะไรเห็นบ่ แม่ชอบแบบอย่างการใช้ชีวิตของบอยแกล้งข้อมือใดมือขึ้นนี่ครับเล่นแล้วครับผมแต่มันเป็นงานส่วนตัวเจ้าภาพเจ้าภาพ จำกัดผู้ชมแค่ สามร้อยคน อ๋อ เบอร์ M มีหนึ่งร้อยตัวเบอร์ L สองร้อยตัวตอนนี้เบอร์ L เหลือหนึ่งร้อยตัวครับเบอร์ M เหลืออยู่แปดสิบตัว แล้วก็เบอร์ เอ็กซ์ แอล หมดแล้วหรือเบอร์ S เหลือเยอะครับเบอร์ S เหลือเยอะตัวละกี่ร้อยครับฟรีครับผมแต่ต้องซื้อ Boss Care ซื้อแชมพูนะฮะก็โปรโมชั่นตอนนี้โปรโมชั่นของเราก็คือ อ่าซื้อครบ หนึ่งพัน บาทแจกฟรีเสื้อหนึ่งตัวและส่งฟรีทั่วประเทศนะฮะส่งฟรีทั่วประเทศแจกฟรี เสื้อหนึ่งตัวเสื้อยืดนะครับเสื้อยืดแบบเนื้อผ้าดีระบายแบบซับเหงื่อดีใส่หน้าร้อนใส่ไปสงกรานต์ช่วงนี้ก็ยังทันอยู่นะเพราะขนส่งก็ยังส่งอยู่นะครับ ตัวนี้ครับแชมพูสูตรออร์แกนิกจาก Boss Care ตัวนี้เป็นแชมพูแก้ผมร่วงนะครับปุริสายนะฮะเขาเปลี่ยนจาก Boss Care มาเป็นปุริสาย นะครับ ขวด แพ็กเกจใหม่ นะครับเปลี่ยนรูปแบบของ product แล้วก็แพ็กเกจใหม่ตัวนี้นะฮะเป็นสกรีนปิดขวดแต่ก่อนมันเป็นสติกเกอร์ใช่ไหมฮะ แล้วก็เป็นสีสีดำสติกเกอร์ขาวแต่อันนี้คือเป็นสีเขียวนะครับ ขอบคุณครับ เสื้อพ่อบอยแม่แอนได้ที่ไหนคะ ใส่เมื่อวานค่ะเสื้อสวยมากครับผม กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะฮะตัวนี้แชมพูแก้ผมร่วงของ Boss Care นะครับแชมพูแก้ผมร่วงของ Boss Care ครับแล้วก็มีครีมอาบน้ำราคาเดียวกันแต่ครีมอาบน้ำได้เยอะกว่านะฮะครีมอาบน้ำห้าร้อยมิลลิลิตร เป็นขวดแบบดูดีมาก ขวด คือห้าร้อยมิลลิลิตรนี่คือปริมาณนะ ถ้าปกติถ้าแบรนด์ทั่วไปเนี่ยพี่น้องสิเห็นแบบว่าเขาทำขวดแบนๆแล้วมันจะดูเหมือนได้เยอะแต่ของเราคือ มองถึงการ ความสวยงามแล้วก็ความเรียบร้อยเวลาเราไปตั้งในห้องน้ำนะครับพื้นที่สิบได้เกะกะนะครับแล้วก็ได้เยอะที่สำคัญ โฟกัสที่คุณภาพนะครับครีมอาบน้ำตัวนี้ผ่อนคลายสบายตัวนะครับแล้วก็ยับยั้งแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยใครที่ไปเจอมลภาวะเจอความเครียดเจออากาศที่มันเป็นพิษโดยเฉพาะอากาศร้อนๆคว่ำเมยคว่ำหลามาที่บ้านและได้อาบน้ำเย็นๆแล้วก็ครีมอาบน้ำหอมๆฟองเยอะๆตัวนี้นะฮะ อาบแล้วรู้สึกสบายตัวนะครับตัวนี้นะฮะราคาหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะสามขวด หนึ่งพัน บาทรับฟรีเสื้อหนึ่งตัวหรือจะซื้อคละกันกับแชมพูก็ได้เอาแชมพูสองขวดเอาครีมอาบน้ำหนึ่งขวดนะฮะรวมกันเป็นสามชิ้น หนึ่งพัน บาทก็รับฟรีเสื้อหนึ่งตัวแล้วก็ ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับส่งฟรีทั่วประเทศนำครับผม เรามียาสีฟันด้วยนะครับยาสีฟันตัวนี้มีสองสูตรนะฮะสูตรที่หนึ่งก็คือสูตร ตัวนี้นะฮะเป็นสูตรสมุนไพรนะครับสูตรสมุนไพรจะช่วยรักษาโรคเหงือกและรากฟันใครที่มีปัญหาฟันผุเหงือกบวมปวดฟันปวดบ่อยนะฮะแปรงฟันบ่สะอาดแบบตามซอกฟันอย่างเงี้ยมันเหตุแห่งก็คือถ้าเราแปรงฟันไม่สะอาดใช้ยาสีฟันที่ไม่ดีมันจะสะสมทำให้เกิดคราบหินปูนแล้วมันก็สิเหตุให้สุขภาพฟันมีปัญหาหินปูนเกาะเยอะๆเหงือกบวมทำให้มีกลิ่นปากเราต้องใช้ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้คือสูตรสมุนไพรสีเขียวเข้มนะครับตัวนี้คือสูตรโฟไลตัวนี้ทำให้ฟันขาวนะครับฟันขาวแต่ก็ระงับกลิ่นปากได้ตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันครับตื่นขึ้นมาน้ำลายไม่เหม็นบูดมีลมหายใจที่สดชื่นหนึ่งกล่องสองร้อยบาทแต่สองกล่องวันนี้ สองกล่องสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะสองสองกล่องสามร้อยห้าสิบบาทหรือเราจะซื้อเซตนี้นะครับก็ หนึ่งพัน บาท ได้ยาสีฟันสองกล่องแชมพูหนึ่งแล้วก็ครีมอาบน้ำหนึ่งรวมเป็น หนึ่งพัน บาทแถมฟรีเสื้อหนึ่งตัวแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศนะฮะเอาเซตนี้ก็ได้นะครับแคปรูปก็ได้ ถ้าสนใจเซตนี้มันรวมกันแล้วได้ หนึ่งพัน บาทพอดีจริงๆแล้วมัน หนึ่งพันห้าสิบ บาท แต่ว่า ถ้าเอาเซตนี้ลดไปเลย หนึ่งพัน ถ้วนนะครับแล้วก็รับเสื้อบังเอิญมันได้ ฉลองสองอ่ายี่สิบล้านวิวไปหนึ่งตัวเอาไปใส่สงกรานต์ครับเดี๋ยวเราจะแพ็คคืนนี้แล้วก็ส่งเช้านี้เลยนะครับ เผื่อมันทันใส่สงกรานต์พี่น้องสิบสาม สิบสี่ สิบห้า รับเซตสามรอสินค้าค่ะกดกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับแคปภาพนี้ไว้ก็ได้ถ้าสนใจเซตนี้นะฮะมันมันเป็นเซต หนึ่งพัน บาทพอดีเราได้เสื้อหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ส่งฟรีด้วยกดลิงก์ที่ปักหมุดครับผม เสื้อไม่ได้ขายนะครับทำแจก ช้อปปิ้งครบ หนึ่งพัน บาท ปุริสายตัวนี้เราได้ของดีไปใช้ด้วยได้เสื้อไปเป็นที่ระลึกด้วยครับเพราะว่าเราทำมา limited แค่สี่ร้อยตัวเท่านั้น ทำมาแค่สี่ร้อยตัวเท่านั้น
หนึ่งสอง
อาบ อาบทชัย
เหลืองสิบบาทนี้
อาบทชัย เออ
ไม่รู้เหรอ
เขาตั้งบูธทั้งหน้าอยู่บ่ เขาสิ สิไปบูธอยู่บ่
อันนี้ไหม เอาเอาเอาข้างเอาข้างนี้ก่อนทีที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เรือฟ้าเหลืองสิบบาทปุ๊บเรือฟ้าเหลืองสิบบาท
กาฟิวซ้อมเต้นบ่วิวิต คันนิ่งเด้
ไม่ลงเลย
คันนิ่งก็ยากน้ำครอบครัวบ่ เออ ยาสีฟันอย่างเดียวเท่าไหร่หนึ่งกล่องสองร้อยครับสองกล่องสามร้อยห้าสิบบาทเอาสูตรใดก็ได้นะฮะ มันแล้วแต่คนชอบนะแต่สำหรับผมก็ใช้สูตรนี้ สำหรับผมใช้สูตรสมุนไพร สำหรับผมใส่สูตรสมุนไพรครับ หรือเอาไปทั้งสองสองสูตรเลยก็ได้สองกล่องอ่ะสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะ หรือเอาสูตรใดสูตรหนึ่งก็คือซื้อหนึ่งชิ้นสองร้อยสองชิ้นสามร้อยห้าสิบบาทนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ แต่ถ้าซื้อครบทุกอย่างรวมกันแล้วครบ หนึ่งพัน บาทเนี่ยตัวนี้จริงๆมัน หนึ่งพันห้าสิบ แต่ซื้อเซตนี้ลดไปเลย หนึ่งพัน ถ้วนก็รับเสื้อไปหนึ่งตัว สั่งแล้วจ้าซื้อครบ หนึ่งพัน บาทรอรับเสื้อจ้า เล่นใกล้กันหายพอพอสิบโลมาแม่เบน เมื่อนั่นไอ้พักกัน ทำบุญเมิดมือแล้วที่นี่ก็ไปกินข้าวแลงกับครอบครัวกะ มึนหัวน้อยหนึ่งก็เลยไปต่อบ่ได้ พระเอกเบน ธีรยุทธประถมบันเทิงศิลป์เห็นบอกว่าลิ่นใกล้ๆกันหนึ่ง นะครับมีระเบียบประถมใจก็ลอยมือนี้จุ่มกันอยู่ คนเบิ่งกันแลนให้มันครบทุกวงกันแล้วกันครับ ทำไม อี พี สิบเก้า ดูไม่ได้คะดูได้ปกตินะครับ ยังไม่ไลฟ์ไงครับเราไลฟ์วันที่ยี่สิบเอ็ดแต่เมื่อคืนไลฟ์ให้ดูแล้วทางโทรศัพท์มาแล้วนมอัดเออใส่เบอร์ไหนอะอัด
L ครับ
เบอร์ L คือหนาพองแท้ เพิ่นแต่งหนาแล้ว
ใส่แป้งมันสำปะหลังครับ
หนาพอง อันนี้เรามันเสือเบอร์ เอ็กซ์ แอล เหมือนเดิม ผู้ใดคิดว่าเจ้าของผู้ใหญ่นี่ กสิบ่ได้เสือเด้อพี่น้อง หรือหรือเอาเบอร์ L ไปก็ได้นะพูดถึงเบอร์ L ก็เหลืออยู่หนึ่งร้อยตัวเบอร์ L สั่งมาหลายอยู่สั่งมาสองร้อยตัว
ระบาดสิเบิดเลยครับ
แม่นบ่
บัดนี้ต้องรอหลังสงกรานต์เพราะว่าโรงงานเพิ่นหยุด
โรงงานเสือมันบ่แต่ว่าตอนนี้ก็เหลืออยู่หนึ่งร้อยตัว อย่าเผลอถอดเสื้อนะคะไลน์นี้เออเมื่อนั้นเบ้าไปเบ้ามาอันเขากำลังสิเปิดกาดเปิดตัวไอ้เละมาสั่นไปเผลอถอดเสื้อ ไปซื้อหน้างานมือนี้ หนึ่งพันบาทได้เสือเลยบ่จานได้เอามานำบ่เหรอ
เอาไหมครับ
โอ้เอามาอยู่ว่าสั่นครับเอามาอยู่ครับอยู่หน้างานก็มีนะครับ แล้วก็เบอร์ S เบอร์ M ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ S M L อันนี้เบอร์ L ก็คือผมผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับน้ำหนักเจ็ดสิบอาร์ตอะไร
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบสูงร้อยแปดสิบเลยบ่
นั่นนะ
มา หนักเจ็ดสิบห้านะฮะใส่เบอร์ใส่เบอร์ L ได้พอดีครับเบอร์ L ได้พอดี นะครับ แต่ว่าผู้หญิงมันดูดูตัวใหญ่แล้วก็ไม่ใหญ่นะใส่เบอร์ L ได้ นะฮะ เซตนี้เนี่ยยาสีฟันสองหลอดแล้วก็แชมพูออร์แกนิกปุริสายหนึ่งแล้วก็ครีมอาบน้ำหนึ่งเนี่ยมันครบหนึ่งพันบาทจริงๆมันหนึ่งพันห้าสิบบาท นะครับเพราะว่าอันนี้คือขวดละสามร้อยห้าสิบเนาะ
แม่ครับ
อันนี้ก็สามร้อยห้าสิบนะฮะอันนี้ ขวดละอ่ากล่องละสองร้อยแต่ว่าถ้าสองกล่องสามร้อยห้าสิบมันรวมกันมันจะเป็นเข้าเซ็ตหนึ่งพันห้าสิบบาทแล้วก็คิดไปหนึ่งพันถ้วนแล้วก็แถมฟรีเสื้อหนึ่งตัวเสื้อบังเอิญมันได้นะครับยี่สิบล้านวิวแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะฮะเซตนี้ก็ได้นะครับเซตนี้ หนึ่งพัน บาทรับฟรีเสื้อหนึ่งตัวเสื้อไม่มีแจกนะฮะทุกท่านจะได้ของดีไปใช้ซื้อไปเป็นของฝากในช่วงสงกรานต์ก็ได้นะฮะซื้อไปเป็นของฝากในช่วงสงกรานต์แล้วก็ได้เสื้อเป็นที่ระลึกด้วยนะฮะซื้อไปใช้ที่บ้านที่ห้องน้ำห้องน้ำมูเจ้าเปิดเข้าไปแล้วมันเป็นบอสแค่ต่างๆอยู่ในห้องน้ำมูเจ้าสิ ดูดีขึ้นมาทันทีเลยหมาเห่าหงหงเลยรู้ลาหมาเห่ามากเลยนะฮะมันคุณคุณภาพมันมันตอบโจทย์สำหรับหน้าร้อนด้วยโดยเฉพาะช่วงนี้นะฮะเราเจออากาศเป็นพิษมลภาวะฝุ่น พี เอ็ม หรือความเครียดจากการทำงานกลับมาที่บ้านแล้วมาใช้ครีมอาบน้ำที่มันนุ่มละมุนมือกลิ่นผ่อนคลายอาบน้ำเย็นๆแล้วก็ครีมอาบน้ำหอมๆเนี่ยมันคือที่สุดแล้ว อาจอาจจะใช้เราอาบน้ำเป็นชั่วโมงบุญนี้
อันนี้อันนี้คืออบสมุนไพรด้วยเนี่ย
กินสมุนไพรครับ
แม่นถ้าเราใส่เราสิรู้สึกแบบสมุนไพรถ้าสมมติว่าผู้ใดไปออกจากไปตากแดดมากสิไปเฮ็ดงานมากสิอาบนี่คือสิสดชื่นเลยนะ
ครับ ครับ สดชื่นเลย
เพราะมันได้กินสมุนไพรแบบดี
ครับผม อันนี้เราเพิ่มปริมาณด้วยนะฮะแต่ก่อนเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เนาะดีล่าสกินแต่ดีล่าสกินก็จะมีผลิตออกมาเหมือนเดิมนะครับแต่ตัวนี้
นะครับ
ใช้แล้วเนื้อจะหอมไหมครับบอสหอมครับหอมผิวนี่เด้งดึงๆขึ้นมาเลย ได้เยอะด้วยนะฮะห้าร้อย มิลลิลิตร เพิ่มปริมาณให้ด้วยนะครับแล้วก็ราคาเดิมนะครับแล้วก็เป็นจากเป็นสูตรอ่าดีล่าสกินตัวนั้นเราก็มาปรับเป็นออร์แกนิกตัวนี้นะครับเป็นครีมอาบน้ำสมุนไพร นะครับบ่แม่นแต่กินสมุนไพรซื้อเด้คือมัน ได้สารสกัดจากสมุนไพรมาแบบเต็มร้อย นะครับตัวนี้แชมพูแก้ผมร่วง จากบอสแคร์มาเป็นปุริสายนะครับก็ปรับแพ็กเกจใหม่ให้ดู หรูหรามาเห่าขึ้นนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดนะฮะซื้อเฉพาะครีมอาบน้ำสามขวดก็ หนึ่งพัน บาทหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบ สามขวด หนึ่งพัน บาทครับ แชมพูแก้ผมร่วงปุริสายออร์แกนิกหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบ สามขวด หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าซื้อรวมกันนะครับเพราะราคาเดียวกันรู้รวมกันครบสามชิ้นเนี่ย ก็ หนึ่งพัน บาทถ้วนแล้วก็แจกฟรีเสื้อหนึ่งตัวและส่งฟรีทั่วประเทศสำหรับโปรโมชั่นรับวันสงกรานต์นะครับ
พี่น้องบ่ต้องมาถามซื้อเสียเด้อบ่บ่ขายนะครับ
เสือไม่ได้ขายเลย
เอาไว้แต่แจกอย่างเดียว
แจกอย่างเดียวนะฮะจำกัดแค่สี่ร้อยตัวพอ แม่สั่งตั้งแต่วันที่เก้ารอเสื้อครับ
เจ้าผู้ใดก็สั่งมือบ้านหรือว่าสั่งมือนี้นะครับก็
ก็ได้ของมือเสานี่เห็นน้องมันส่งมือเสา
แล้วก็หลังหลังจากนี้ก็คือที่เป็นหลังสงกรานต์แล้วเพราะว่าคนส่งก็หยุด
เออ แมนครับ สั่งฝ้าวสั่งเดี๋ยวนี้มือนี้มันจังสิได้ทันใส่สงกรานต์กดลิงก์ที่ปักหมุดเลย อัน ยาสีฟัน อันนี้เท่าเท่าไหร่สองร้อยเก้าสิบแม่นบอทรีทเมนต์เคราตินเข้มข้นสำหรับบำรุงผมนะฮะหนึ่งสัปดาห์ทำหนึ่งครั้งเห็นบอ ผมผมขนาดแบบทำสีแล้วก็ดัดผมยืดผมไดเซ็ตผมทุกวันแต่ผมไม่ร่วงเลยนะฮะ ผมก็ยังแบบมีน้ำหนัก เออบอมันบอเสียแบบ สมกับ สมกับทำลายมันนี่มันสิบริยุสภาพนี่เด้แต่เราก็มีตัวช่วยที่ดีนะครับนั่นก็คือทรีทเมนต์สูตรเคราตินเข้มข้นหนึ่งสัปดาห์เราทำหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าของผมเนี่ย คือพ่อคุณละสิบมือยังเฮ็ดเทื่อนึงแต่ว่าคุณแอนน่ะหนึ่งหนึ่งสัปดาห์เขาทำหนึ่งครั้งนะครับผม ตัวนี้ อ่าทรีทเมนต์สูตรเคราตินตัวนี้มันสองร้อยเก้าสิบแม่นบอ
ก็จัดสองร้อย ห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบวกอันนี้ได้บ่ เซตนี้ได้บ่นี่สามร้อยห้าสิบได้บ่นี่
เสร็จไปแล้ว
บ่ได้ขาดทุนติ
ดู ย่อยยับเสร็จเนี่ย
บ่เพื่อเพิ่นอยากเอาอย่างละชิ้นจังซี่แหมมันสิเป็นเท่าไหร่วะ สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบมันก็ ถ้าสมมุติว่าจังซี่แหม จังซี่แหมให้เพิ่นไปเลยได้บ่
มัน
มันตกไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
อันนี้แล้วแต่เจ้าของบริษัทครับ
เดี๋ยวเด้อคิดก่อนสิถือเทิงแถมเสือนะ สิถือผู้จัดการดาบ่
ถือว่าได้เป็นเซตพันร้อยครับ
อืม แชม หนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบตกสามขวดหนึ่งพัน เซตที่สองแชมพูเจลอาบน้ำ ยาสีฟันสองหนึ่งพันแชมพูทรีทเมนต์ยาสีฟันสองหลอด อ๋อแชมพูหนึ่ง แชมพูหนึ่งทรีทเมนต์หนึ่ง ยาสีฟันสอง หนึ่งพันบาท เซตนี้ก็ได้นะฮะหนึ่งพันบาทได้เสื้อหนึ่งตัวแชมพูหนึ่งยาสีฟันสองแล้วก็ทรีทเมนต์หนึ่ง กดลิงก์ที่ปักหมุดแคปรูปนี้ก็ได้นะครับเพื่อยืนยันกับแอดมินว่าเราต้องการเซตนี้ ก็คิดไปเลย หนึ่งพัน ถ้วนแล้วก็ได้เสื้อ หนึ่งตัวฟรีครับเสื้อบังเอิญมันได้สีสะท้อนแสงแห้งไปเบิ่งคอนเสิร์ตแอนอรดีมูเจ้าใส่ไปนี่สิมันสิตะโกนออกมาเลยว่าบังเอิญมันได้ เซตนี้ก็ได้นะฮะเซตนี้ หนึ่งพัน บาทถ้วนครับจริงๆแล้วมัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แต่เราคิดให้ทุกท่านวันนี้ หนึ่งพัน ถ้วนแล้วก็แถมฟรีเสื้อหนึ่งตัวระบุไซส์ไปเลยครับ S M L X L นะฮะ ส่งฟรีทั่วประเทศ
ก็ลดหลายแท้
ลดไปลด ขายหมด ล่างสต็อกแล้วเขาก็สั่งมาขายในช่วงนี้เดี๋ยวเขาสิ เขาว่างงานคอนเสิร์ตช่วงปิดวงนี่อายสิพาขายของ ไปซื้อรถไปหาขายตลาด
รถเล่
ยาสีฟันใช้ดีจริงใช่ครับ ตัวนี้นะฮะแบบนี้ก็ได้ครับผม เซตนี้ก็ได้นะฮะยาสีฟันสองกล่องครีมอาบน้ำหนึ่งแชมพูหนึ่งรวมกันเป็นหนึ่งพันบาท กดลิงก์ที่ปักหมุดครับลิงก์อยู่ด้านล่างที่เป็นรูปหัวใจเห็นไหมฮะที่คอมเมนต์ที่อยู่ล่างสุดเห็นไหมครับผมก็เหมือนซื้อบัตรกลุ่มปิดนั่นแหละครับ โอนเดี๋ยวนี้ก็คือส่งฟรีนะครับแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางก็มีแต่ว่ามีค่าส่งห้าสิบบาทต้องจ่ายเองนะครับแต่ถ้าโอนเดี๋ยวนี้ก็คือเราจะแพ็คให้ตอนนี้เลย นะครับ
พนักงานแพ็คเราเตรียมตัวไว้แล้ว
แพ็คของคืนนี้แล้วก็ส่งพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ขนส่งทำงานอยู่
สาบ่ได้เด้พี่น้องสาบ่ได้ใส่เสียเด้
สาบริใช้เสียงอยากสั่งแชมพูกับทรีทเมนต์ราคาเท่าไหร่แชมพูหนึ่ง เอาอย่างนี้ก็ได้ เอาแชมพูไปสองขวดใช่ไหมฮะ ไม่เอายาสีฟันใช่ไหมครับให้ไปเลยเซตนี้ก็ได้ครับครีมอาบน้ำหนึ่งแชมพูหนึ่งทรีทเมนต์หนึ่ง เซตนี้ก็หนึ่งพันถ้วนรับเสื้อฟรีหนึ่งตัว หนึ่งพันถ้วนรับเสื้อฟรีหนึ่งตัว หนึ่งพันถ้วนรับเสื้อฟรีหนึ่งตัว ส่งฟรี เสียวยังอีกครับ สมุนไพรยาสีฟันสมุนไพรหกหลอดราคาเท่าไหร่คะหนึ่งพันถ้วนครับหกหลอดหนึ่งพันถ้วน สมุนไพรสูตรนี้ ถ้าคุณพี่พันนีแจ่มแจ้งจะซื้อหกหลอดหนึ่งพันถ้วนนะครับแจ้งแอดมินไปเลยหนึ่งพันถ้วนแล้วก็แถมฟรีเสื้อหนึ่งตัวครับผมแต่ตัวนี้ใช้ดีจริงๆ แอล ดี